Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
อืมอือฮึ
คือเส้นผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกระเบื้องทุกครั้งที่มีการสระผมมีการหวีผมมีการเสียดสีมีการเคมีเนี่ยไอ้กระเบื้องนี่มันก็จะหักไปเรื่อยๆจนเกิดรูรั่วเมื่อไรที่เกิดรูรั่วเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเข้าไปทำร้ายตัวเส้นผมได้ง่ายขึ้นและก็ทำให้ผมเสียได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการย้อมถ้ามีการลูดผมดังเอียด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 พวกนี้เนี่ยก็ยิ่งเป็นการเพิ่มการทำลาย
อืม อือฮึ อืม ถ้าเกิดว่าอยากทำอะค่ะ อยากดูเกาหลี อยากฟอกสีผม อยากแฟชั่นอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากให้ผมเสีย พลังมีวิธีแนะนำไหมคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหมอแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณกำลังอยู่กับหมอผิงและ Single Being Podcast ที่อยากให้คุณสนุกและมีความสุขกับการอยู่คนเดียวค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้นะคะ ก็จริงๆหมออยากจะมาชวนคุยเรื่องของการฟอกสีผม ทำสีผมค่ะ แรงบันดาลใจสำหรับ อี พี เนี้ยจริงๆก็มาจากไอดอลของหมอค่ะ ก็คือน้องลิซ่า แบล็คพิงค์ ค่ะ น้องลิซ่าเนี่ยถ้าใครตามก็จะเห็นว่าหลังๆน้องก็จะแบบมีการฟอกสีผมเป็นสีอ่อนเยอะเนาะ แล้วมันก็จะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบมีคนมาสังเกตว่าเอ๊ะน้องแบบผมแห้งไปหรือเปล่า เพราะว่าการต้องฟอกสีผมย้อมสีผมบ่อย คือหมอเองก็ทราบอยู่แล้วโอเคพวกนี้มันทำให้เกิดได้ แล้วต่อมาเนี่ยหมอก็มาเห็นรุ่นน้องหมออีกคนนึง ซึ่งเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านผมโดยเฉพาะเลย แล้วเขาก็แบบเปรี้ยวมาเลยค่ะ ทำสีผมเป็นปอยๆ เป็นสีชมพูมา หมอก็เอ๊ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผมนะ แต่เขาทำสีผม เขาไม่กลัวผมเสียหรอ หรือว่าเขามีทิปดีๆ มีเทคนิคอะไรดีๆ ก็เลย เอ๊ะ ชวนเขามาคุยดีกว่า เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่แบบชอบในการฟอกสีผม ย้อมสีผมต่างๆ แต่ก็อยากจะดูแลผมให้สุขภาพดีนะคะ วันนี้ค่ะ ก็เลยขอยินดีต้อนรับ อาจารย์พลัง ดอกเตอร์นายแพทย์สาโรจน์ สุวรรณสุทธิ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง เส้นผม และการปลูกผมจากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท และแอปพลิเคชัน SkinX ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ผิงสวัสดีครับ
ค่ะ บอกเลยว่าแรงบันดาลใจของ อี พี เนี้ยมาจากเห็นที่อาจารย์พลังไปทำสีผมมาเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> โอเคครับพี่
<laughs> เลยรู้สึกว่าต้องชวนมาคุยซะหน่อย คือเห็นว่าช่วงปีสองปีมาเนี่ยเนาะ ก็คือวัยรุ่นนะคะ ก็คือจะนิยมในเรื่องของการฟอกสีผมให้แบบสีอ่อนไปเลยแบบเกาหลีอะค่ะอาจารย์
ครับ
ทีเนี้ยก็อยากจะถามว่าจริงๆการฟอกสีผมให้แบบสีอ่อนแบบที่วัยรุ่นนิยมกันเนี่ย มันต่างกับการย้อมปิดหงอกแบบที่สวทำหรือเปล่าอะคะ
คือจริงๆที่ผมย้อมผมเนี่ยจริงๆไม่ใช่จะแฟชั่นอะไรหรอกนะครับพี่ก็เป็น experiment หนึ่งที่อยากจะหาคอนเทนต์เรื่องสีผมเพื่อที่จะให้เรารู้จริงว่าเขาฟอกยังไงเขาย้อมยังไงและรักษาสีที่ย้อมเนี่ยต้องทำยังไง
อือฮึ อืม
ก็เลยย้อมหัวตัวเองดูเลยซะเลย
อือฮึ อือฮึค่ะ
ทีนี้ หลักการของการย้อมสีผมเนี่ย จริงๆย้อมสีผมมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะฮะ ก็คือแบบที่เขาเป็นที่นิยมกันก็คือการย้อมแบบถาวร
อะฮะ
แล้วก็แบบที่เกือบๆจะถาวร
อืม
แล้วก็แบบที่ไม่ถาวร
อือฮึ
คือหลักการมันมีอยู่อย่างนี้ครับ
อือฮึ
เส้นผมของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามชั้น ก็คือชั้นแรกเนี่ยที่เป็นเกล็ดขนที่เหมือนเป็นกระเบื้องเรียงๆกันอยู่
อือฮึ อือฮึ
ที่ทำหน้าที่ปกป้องเส้นผมเนี่ยเราเรียกว่า
อืม
cuticle แล้วก็ชั้นใน
อือฮึ
cuticle เนี่ยก็จะเป็นชั้นเนื้อผมที่เราเรียกว่า
อือฮึ
cortex ซึ่งตัวสีผมตัวเมลานิน
อือฮึ
pigment ตัวเมลาโนโซมเนี่ยก็จะอยู่ในชั้นนี้แหละ แล้วก็ชั้นสุดท้ายที่เป็นแกนผมที่เราเรียกว่า medulla
อืม
ทีนี้การย้อมผมแบบที่ถาวรเนี่ยก็คือเราก็จะต้องเปิดสีผม
อืม
ใส่สีเข้าไปใน cortex แล้วก็ปิดเปลือกผม
อือฮึ
ก็คือขั้นตอนมันก็จะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
แล้วสมมุติว่าถ้าเราปิดเปลือกผมไปแล้วเนี่ยสีมันก็จะอยู่ค่อนข้างถาวร หรืออย่างน้อยก็อยู่นานกว่าวิธีการที่เราเคลือบเส้นผมด้วยสี
อืม
คือสีเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบแหละครับ
อื มค่ะ
แบบหนึ่งก็คือติดที่ cuticle ก็จะหลุดง่าย
อือฮึ
กับสีที่เขาเอมที่จะใส่เข้าไปใน cortex เนี่ยพวกนี้ก็จะหลุดยาก
อืมค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่สีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบย้อมปิดหงอกหรือว่าย้อมแฟชั่นเนี่ยเขาก็
ค่ะ
มีจุดมุ่งหมายที่จะใส่สีเข้าไปในชั้น cortex ทั้งนั้น
อา เพื่อให้อยู่นาน
ใช่ครับ
ๆอะฮะ
แต่ปิดหงอกเนี่ยมันทำได้ไม่ยาก เพราะว่าตรงที่เป็นสีขาวเนี่ยมันไม่มีสีอยู่แล้ว
อะฮะ ค่ะ
พอไม่มีสีอยู่แล้วเนี่ย
อา ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำก็คือเปิดเปลือกผมใส่สีเข้าไปแล้วก็ปิดเปลือกผม
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายหรือความเสียหายกับเส้นผมหรือเกล็ดผมเนี่ยมันก็จะน้อย เวลาที่จะต้องโดนสารเคมีเนี่ยก็น้อย จึงไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่
อือฮึ อืม
แต่ว่าไอ้สิ่งที่วัยรุ่นเขาทำกันที่ย้อมสีแฟชั่นเนี่ยเพื่อให้สีอ่อนให้ได้สีเทาควันบุหรี่เพื่อให้ได้สีเงินอะไรเงี้ยครับ
อาใช่
อันนั้นเนี่ยมีรายละเอียดแล้วก็ความยากต่างจากการย้อมปิดหงอกอีกเยอะทีเดียวเชียวครับ
อา ค่ะ ก็คือก็ต้องไปเอาไอ้ตัวสีผมเดิมเนี่ยออก่ก่อน
ใช
แล้วก็ค่อยใส่สีใหม่เข้าไปใช่ไหมคะ?
ใช่ หลักการเนี่ยก็คือสีผมของคนไทยเนี่ยเป็นสีเข้มจัดน้ำตาลเข้มมากเกือบจะดำ
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะย้อมให้สีจางเนี่ยมันทำไม่ได้ง่ายๆ มันต้องล้างเมลานินเก่าออกก่อน
อื ม อือฮึ ๆ
ซึ่งการล้างเมลานินเนี่ยมันก็ยังไม่มีเทคนิคอื่นที่ดีไปกว่าการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
โอ้โฮ อืม
การที่จะล้างเมลานินได้เนี่ยมันต้องอาศัยกระบวนการออกซิเดชัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะถูกโฆษณาว่าเป็น natural เป็นออร์แกนิก หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่แคล้วที่จะต้องมีปฏิกิริยาเปอร์ออกไซด์มาเป็นส่วนประกอบ
อือฮึ อื
ซึ่งคุณจะใช้เปอร์ออกไซด์ออร์แกนิก
ม
หรือคุณจะใช้เปอร์ออกไซด์ที่เขาเตรียมมาเพื่อทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันใช่
ก็ไม่ได้ต่างกัน <chuckles> ดังนั้นคำว่าออร์แกนิกมันไม่ได้ช่วยอะไร ใช่ไหมคะ
ใช่ ออร์แกนิกเนี่ยก็หมายถึงว่าอาใช้สีจากธรรมชาติ แต่ขบวนการฟอกสีเนี่ยก็มักจะยังต้องอาศัย
อะฮะ ก็ยังต้องใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ดีอืม
ครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ดี
ที่กำลังบอกว่ามันถาวรเนี่ย จริง ๆ คือมันอยู่ได้ประมาณกี่เดือน เพราะสุดท้ายอะผมใหม่มันก็ต้องงอกขึ้นมาถูกไหม่คะ?
ใช ก็คือตรงไหนที่มันย้อมไปแล้วมันก็ติดไปแล้วครับ
อืมอือฮึ
ถาวรเนี่ยคือจริงๆคือได้เฉพาะปิดหงอกนะคือสีดำ แต่ถ้าเป็นพวกสีแฟชั่นเนี่ยมันไม่ถาวรนะพี่
อือฮึ อือฮึ
สีแฟชั่นเวลาที่เขาย้อมให้สีอ่อนเนี่ยมันตกง่ายมาก
อืม
คือที่เห็นคนที่เป็นสีเทาๆกันอยู่เนี่ยผ่านไปสักสองอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ตกแหละ
ค่ะ อา
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เส้นผมที่ผ่านกระบวนการฟอกเนี่ยมันจะมีการรั่ว
อะฮะ
มันจะไม่ได้ปกปิดได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยสระทีนึงถูกเปิดเกล็ดผมทีนึงเนี่ยสีก็หลุดละ
อืม อ๋อ โอเค ถ้าอย่างงั้นเนี่ย คือฟังดูอะมันก็แบบเป็นการกระทำชำเรากับผมเยอะพอสมควร
ถูกครับ
การทำพวกเนี้ยมันมีข้อเสียอะไรยังไงที่คนจะทำเนี่ยควรจะทราบบ้างว่ามันจะเกิดขึ้นกับผมแล้วก็หนังศีรษะอะค่ะ
คืออันดับแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าฟอกโดยผู้เชี่ยวชาญฟอกโดยถูกวิธีแล้วก็ปฏิบัติกับเส้นผมอย่างปราณีตเนี่ย
อืม อือฮึ
อันตรายมันก็จะน้อยกว่าการฟอกที่ไม่ได้คำนึงถึงเส้นผม
อืมอือฮึ
คือเส้นผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกระเบื้องที่เรียบๆตั้งแต่ตอนแรกที่ปิดเปลือกผมอยู่ครับ
อือฮึ
แต่ว่าทุกครั้งที่มีการสระผมมีการหวีผมมีการเสียดสีมีการเคมีเนี่ยไอ้กระเบื้องนี่มันก็จะหักไปเรื่อย
อืม
ๆหักไปหักไปแล้วก็จนเกิดรูรั่ว เมื่อไรที่เกิดรูรั่วเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเข้าไปทำร้ายตัวเส้นผมได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ทำให้ผมเสียได้ง่ายขึ้น ผมเสียคือผมที่
อืม
cuticle พังหมด แล้วก็ expose เห็น cortex
อือฮึ
ทีนี้เวลาที่เราย้อมผมเนี่ยก็คือเท่ากับเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้ผมเสียได้มากขึ้น เพราะว่ามันจะต้องมีการเปิดเกล็ดแล้วปิดเกล็ดอีก
อือฮึ
เปิดเกล็ดแล้วปิดเกล็ดอีกอยู่หลายครั้ง
อืออือฮึ
มันก็จะหักง่าย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการย้อมถ้ามีการลูดผมดังเอียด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  พวกนี้เนี่ยก็ยิ่งเป็นการเพิ่มการทำลาย เพราะฉะนั้นช่างทำผมที่เขาพิถีพิถันเนี่ยเขาจะระวังมากไม่ให้ผมดังเอียดเอียดเวลาที่ย้อมผมหรือทำเคมีให้ลูกค้า
อืม เคยได้ยินอยู่ค่ะ แบบลูบเอี๊ยด
ใช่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 
ๆ ๆใช่ไหม อะฮะ ๆ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไอ้ตัวปฏิกิริยา chemical เนี่ยมันก็มีความระคายเคืองต่อหนังศีรษะ ถ้าคนที่หนังศีรษะปกติก็จะไม่เป็นไรสักเท่าไหร่
ค่ะ อะฮะ
แต่ถ้าคนที่เป็นหนังศีรษะอักเสบหรือว่าเป็น
อะฮะ
seb derm อยู่เนี่ย พวกนี้เนี่ยบางทีมันก็จะแบบโอ้โห
อื ม
ทำผมทีนี่แบบเห่อเต็มไปหมด
มาเลย อืมอือ
หนังศีรษะลอกเป็นแผ่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮึๆ อื ม โอเค ดังนั้นเนี่ยก็คือทั้งผมแห้ง ผมแตกหัก หนังศีรษะลอกได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทำอะค่ะ อยากดูเกาหลี อยากฟอกสีผม อยากแฟชั่น อะไรเงี้ย แต่ไม่อยากให้ผมเสีย พลังมีวิธีแนะนำไหมคะ
คืออันดับแรกเนี่ยเวลาที่ทำเนี่ยก็ต้องเลือกช่างให้ดี
อืม
เลือกร้านที่ใช้น้ำยาที่ดีที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานให้ดูว่าทำมาแล้วเป็นอย่างนี้ผมเสียไม่มากอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือช่างที่ดีเนี่ยเขาก็จะดูผมเป็นว่า
อือฮึ
ผมของเราไซส์ไหน
อือฮึ
แล้วมันจะต้องกัดยังไงด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กี่เปอร์เซ็นต์
อื
คือหลักการก็คือให้ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้น้อยที่สุด
ม อืม
ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดที่ทำให้ได้สีในเลเวลที่พอที่จะทำให้สวย
อืม
ถ้ามันฟอกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้สีจนที่เราพอใจนั่นแหละ แต่ว่า
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากได้สีที่อ่อนขนาดนั้น
อืม
คือถ้าสมมุติว่าช่างที่เขาดูเป็นเขาก็อาจจะใช้น้อยหน่อยแล้วไปใช้อีกวิธีนึงเพื่อกลบ
อือฮึ
สีเหลืองที่มันไม่สามารถล้างออกได้ในช่วงแรกอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะทำให้มันได้สีที่เราอยากได้
อืม อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องผ่านการฟอกที่มากเกินไป
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำสีแล้วเนี่ยมันก็ต้องดูแล
อือฮึ
เพราะว่าพอมันเปิดเกล็ดผมแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องปิด
อืม
ปิดมันก็จะต้องมีไอ้ตัวทรีทเมนต์ต่างๆที่จะมาเคลือบ
อือฮึ
แล้วก็แสนจะราคาแพง
<chuckles>
ซึ่งมันมีหลักการอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่ามันเปลือกผมมันแค่เป็นรูแค่เปิดเฉยๆเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องเคลือบอะไรมาก
ค่ะ อะฮะ
ก็คือใช้ไอ้น้ำยาเคลือบที่มีส่วนประกอบของเซรามายเนี่ยพวกนี้บางทีก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ อะฮะ
แต่ถ้าสมมติว่าเกล็ดมันหักมันพังไปด้วยเนี่ย พวกนี้ก็อาจจะต้องมีการเอาเคอราตินมาแปะ
ค่ะ
หรือพวกทรีทเมนต์ที่เขาเรียกว่าทรีทเมนต์เคอราตินต่างๆ
อืม เคราติน อะฮะ
ที่ราคาแพงๆนะครับ
ค่ะ
พวกนี้เขาก็จะมีเอาเคอราตินจากปลา
อะฮะ
เคอราตินจากพืชอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มาเหมือนกับช่วยฉาบ
ซึ่งมันก็ช่วยฉาบ มันก็จะช่วยได้
ใช่ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวพวกนี้มันก็หลุด เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่เคอราตินจริง
อืม อ๋อ โอเค ดังนั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะ ทรีตเมนต์ ของกลุ่ม Ceramide หรือ Keratin ก็จะช่วยพอได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ
ครับ
ทีเนี้ยอย่างแบบของอาจารย์พลังก็เห็นมีทำสีผมเพื่อ experiment เหมือนกัน แล้วมีทิปส่วนตัวในการดูแลผมตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือหลังจากที่ทำสีผมเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่าผมมันแห้งอะครับ แล้วก็มันเหมือนกับเกล็ดมันรั่วอยู่
อะฮะ ค่ะ
ผมก็เอ๊ะจะทำยังไง ก็ลองดูว่าหนึ่งอันดับแรกเนี่ยคือผมอยากรู้ว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องทำทรีทเมนต์ราคาแพงๆ เราใช้หลักวิทยาศาสตร์ได้ไหมว่าเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการคือเซรามาย
อืม
แล้วก็หาเซรามายมาเคลือบ ซึ่ง มันมีอยู่ในครีมทาผิว ครีมทาหน้าที่มีอยู่ในท้องตลาดที่ราคาไม่ได้แพงมาก
อาๆคือหาครีมที่มี Ceramide ใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ใช่พวกนี้เนี่ยผมก็มาลองดูเฮ้ยมัน
อะฮะ
work คือมันก็สามารถทำให้ไอ้ผมที่มันดูแห้งเสียเนี่ยกลับมาดูเงางาม
ค่ะ อา
เหมือนปกติได้
แล้วพลังทาบ่อยแค่ไหนยังไงอะคะ?
หลังสระทุกครั้งนะฮะ
อ๋อ ก็คือหลังสระ ก็คือเอามาทาตรงบริเวณเส้นผมที่ไป ปอยที่ไปทำสีมา อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ใช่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  work ดีอยู่ครับ
อา
work ดีอยู่
<laughs> คุณผู้ฟังลองดูได้นะคะ ลองดูครีม มอยเจอไรเซอร์ ที่ตัวเองใช้อยู่ ถ้ามี Ceramide ก็มาจัดสักหน่อยตรงปอยที่มันแห้งๆ ใช่ไหมคะ
ใช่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 
น่าสนใจมาก แล้วมีอีกประเด็นนะคะ พลังที่แบบมันก็จะมีแชร์กันมาอยู่เรื่อยๆ ตามไลน์ตามอะไรอย่างเงี้ย ว่าการทำสีผมบ่อยเนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ทางการแพทย์เองเนี่ยมีหลักฐานในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือหลักฐานเนี่ยมันมีเป็นระดับ case report อยู่บ้างครับ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นมันมี case report ว่าคนที่ทำงานเป็นช่างย้อมผม
อืม
เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเป็นมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่ได้มีความชัดเจนขนาดที่เหมือนกับ
อือฮึ อืม
เขาจะระบุว่ามันเกี่ยวพันกันจริงนะฮะ
อือฮึ โอเค
คือโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าตามที่ recommend ของสมาคมแพทย์ผิวหนัง
อือฮึ
ของ เอ เอ ดี นะครับของอเมริกาครับก็คือถ้าทำสีผมไม่เกินหกครั้งต่อปี
อือฮึ อือฮึ
หรือสองเดือนครั้งเนี่ย
อ
ถือืว่าไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งใดๆถ้ามันเกินกว่านี้เนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงบ้างแต่ว่าก็คือมันยังไม่ได้มีตัวเลขออกมาชัดเจน
ม อือฮึ อืม อืม โอเคค่ะ โอ้ วันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำสีผม การฟอกสีผมนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยอาจารย์พลังเองก็มีทำคอนเทนต์ทั้งบทความทั้งไลฟ์อยู่ทาง Facebook ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เพจชื่ออะไรนะคะ
เพจชื่อพลังของผมครับ
อืม ค่ะ ไปติดตามอ่านสาระความรู้เรื่องผมได้
ในเรื่องทำสีผมเนี่ยมันเป็น art บวกกับ science มากๆเลยครับผม
อือฮึอือฮึ
ผมอ่านแล้วก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้
<chuckles>
แต่ว่าก็จะเห็นว่าร้านทำผมที่เขาเก่งๆเนี่ยช่างต้องมีฝีมือแล้วก็ต้องมี
ค่ะ
art มากๆ
ค่ะ จริงๆอาจารย์พลังเองเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบว่านอกจากปลูกผมเชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมแล้วเนี่ยก็มีอาร์ตก็คือตัดผมเป็นด้วย <chuckles> ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับมือสมัครเล่นครับ
<chuckles> ก็คือไปเรียนตัดผมมาด้วยดังนั้นก็ทั้งอาร์ตและไซน์ในคนเดียวกันแน่นอน <chuckles>
ครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจสายเกาหลี สายฟอกสีผมทั้งหลายกันแน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะได้เข้าใจเทคนิคเชิงลึกของการฟอกสีผมมากขึ้น แล้วก็การดูแลสีผมนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์พลัง ดอกเตอร์นายแพทย์สาโรจน์สุวรรณสุทธิมากๆเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกวันศุกร์ช่วงเย็นๆค่ะ เรามีนัดมาให้รักดูแลชีวิตไปด้วยกันค่ะ ซึ่งถ้าฟังวันศุกร์ไม่ทันนะคะ จริงๆก็ฟังได้ทุกวันค่ะ ตามช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube SoundCloud Spotify Podbean Apple Podcast Google Podcast แล้วก็แน่นอนค่ะ ไลน์ at Single Being นะคะ หรือจะแวะมาชมอ่านฟังผลงานต่างๆของหมอนอกจากพอดแคสต์ก็ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธิดาการ ดอท คอม ได้เลยค่ะ อี พี นี้หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต